เขามาเฮ็ดซอสสเต็กนะคะมื้อนี้ทำซอสสเต็กสไตล์ของแม่ไหย่น้อยนะคะมื้อนี้จะเฮ็ดเป็นซอสสเต็กสูตรน้ำมะขามนะคะ เป็นซอสสเต็ก สเต็กซอสมะขามนะคะ คั่วงาขาวก่อนนะคะ เอางาขาวมาคั่ว เปิดไฟปานกลางนะคะ ค่อยๆคั่วไปนะคะ ให้มันเหลืองหอมนะคะ ส่วนพริกสดนะคะ ใส่เป็นพริกสองสีก็ได้เนาะค่ะ จะเป็นเขียวแดงหรือจะใช้แต่แดงอย่างเดียว แต่ถ้าเพื่อความสวยงามนะคะ ใช้เป็นพริกเขียวแดง ความสวยงามก็จะเกิดขึ้นกับซอสของเรานะคะ ค่ะคั่วงาไปนะคะ เอาหอมเหลืองนิดหน่อยก็พอนะคะ เพราะว่าง่าเดี๋ยวเขาทิ้งไว้สักพักเขาก็จะกรอบเขาจะเหลืองเข้าไปอีกนะคะ เขายังจะเหลืองออกต่อไปอีกนะคะ พอแล้วค่ะสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับงาก็น่าจะพอแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยก็จะยกย่างของมาไว้ทั้งกลาง แล้วก็หม้อว่างๆนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ มากน้อยอยู่ที่พี่น้องต้องการจะทำนะคะสำหรับซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศลงไปแล้วก็ใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย เติมน้ำนิดนึงนะคะไม่ต้องหลายนะคะ นิดหน่อย อยู่ที่ว่าปริมาณซอสที่พี่น้องจะเฮ็ดนะคะ เอาความเข้มข้นเขาวานะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ แม่ไหย่น้อยก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไปนะคะ ตามด้วยรสดีนิดหน่อยนะคะ เพื่อปรุงรสนะจ๊ะ รสดีค่ะ ซอสสเต็กของแม่น้อย ซอสมะขามนี่นะคะ จะออกหวานหวานเปรี้ยวๆนะคะ กลมกล่อม ออกเค็มนิดๆ แต่ไม่ถึงกับเค็มมาก รสชาติของแม่น้อยก็สิเน้นให้เป็นออกเปรี้ยวก่อนตามด้วยหวานนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็ออกกลมกล่อมของ ความเค็มนิดหน่อยนะคะ เมื่อมันเดือดแล้วเราก็จะชิมนะคะ ตัดรสชาติด้วยเกลือนิดเดียวนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ พอแล้วนะคะสำหรับซอสของแม่น้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถ้วยกันจ้าสำหรับซอสมะขามนะคะสเต็กซอสมะขามของแม่น้อยในสูตรของแม่น้อยก็เสร็จสรรพแล้วก็เทใส่ถ้วยพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ พักให้เย็นแล้วเราก็เอา งาที่เราคั่วไว้นะคะ โรยค่ะ พี่น้องจะแนมเบิ่งคล้ายๆจะคล้ายๆซอสสุกี้นะคะ คล้ายๆซอสสุกี้ก็ได้ แล้วเราก็จะใส่พริกลงไปเนาะค่ะ นี่นะคะ แต่มื้อนี้แม่น้อยจะกินกับสเต็กนะคะแม่น้อยก็เลยจะเอิ้นว่าซอสสเต็กนะคะ นี่ค่ะแม่น้อยก็เตรียมไว้แล้วนะคะสำหรับจานสเต็กของแม่ใหญ่น้อยเฮามาเบิ่งซอสมันก่อนนะคะนี่ค่ะหน้าตาซอสนะคะสเต็กซอสมะขามนะคะ หรือว่าซอสสเต็กมะขามนะคะซอสมะขามก็เสร็จสรรพเรียบร้อยในรูปแบบของแม่ใหญ่น้อยนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ